โอเคทุกคน วันนี้ก็มีเกม Roblox นะใน map ของ Anime Warrior นะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำเป็นตัวรับนะทุกคนเป็นตัวรับของโกโจนะ เราจะทำตัวเป็น Shiny นะ เราจะเสียตัว เราจะเสียตัวรับไปอีกสองตัวนะทุกคนเพื่อที่จะเอา Shiny ตัวเดียวนะ ตัวพวกนี้เนี่ยผมได้ทำเป็นเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเรียบร้อยนะ ตัวนี้มี buff อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็ คืออุปกรณ์ของผมเนี่ยมันน่าจะมีพอที่จะเปลี่ยน buff ได้อยู่นะ นี่เลย ก็ใช้ Evo ห้าสิบ อันนะ เหลืออีก สามสิบหก ชิ้น เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน buff กันด้วยนะ ก็ทีมผมตอนนี้เนี่ยมี อ่า นี่นะ โลนซ่านะ โลนซ่าเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ อันนี้เป็น Shiny นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมสุ่มมาได้นะทุกคน ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ Shiny นะ คือแบบสุ่มได้ แล้วก็มี อ่า ตรงไหนอีกตัวหนึ่งนะ มันมีสองตัวผมจำได้อยู่นะ เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ มีไหม อ้าว ไม่มีแล้วเหรอ อุ้ย แต่ได้นี้สองดาวมานะทุกคน เดี๋ยวต้องอันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เนี่ยเตรียมเอาไปทำเป็น Shiny นะ ถือว่าเป็น buff ที่ดีอยู่นะทุกคน ตอนแรกเนี่ยผมเห็นมีสองตัวนะ เออ มันหายไปตัวนึง เอาช่างมันเถอะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะไป Evo เลยนะ ปุ๊บ ไม่ใช่ Evo ดิ ไปอัพเป็น Shiny นะ ปุ๊บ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  นี่นะ เดี๋ยวเราต้อง อันนี้คลิปแล้วก็ อันนี้ไปก่อนนะ ปึ๊บ สามตัวนะทุกคน แล้วก็ต้อง unlock ด้วยนะ unlock จึ๊บ นี่อีก unlock อันนี้ก็ อันนี้ unlock ไปแล้วนะ โอเค ก็ใส่ไปแล้วนี่นะ ก็เป็นตัวนี้เลย Shiny นะ เอ้า ทำไม มันทำไมสามทับ อันนี้วะ หนึ่งทับสามวะ แป๊บหนึ่งนะ select อ๋อ นี่ไง สามทับสามนะ ใช้ห้าสิบชิ้นนะ แล้วก็ evo มัน Shiny ได้เลย สาม สอง หนึ่ง ปุ่ม ว้าว อันนี้คือตัว Shiny ที่ผมแบบ เป็นตัวรับตัวแรกเลยนะ โคตรจะเท่ ก็เป็นโกโจนะ ตอนแรกผมคิดว่า จะเอาเป็นเนี่ย ไอเซนนะ ผมอยากได้ไอเซนเป็น Shiny นะ แต่ว่ามันไม่ drop สักทีนะ ผมก็เลยแบบ ย้ายด่านละกัน แล้วก็อันนี้ได้ลุงมานะ ลุงได้จากด่านอะไรวะ จากด่านสักอย่างนี่แหละ ได้มาฟรีๆนะ ก็เอาไปไปก่อน อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ damage สี่จุดห้าสอง billion นะ มันก็ ผมนึกว่ามันจะได้ประมาณห้า billion หก billion นะเนี่ย ก็ได้น้อยอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลอง equip ทีมไปดีว่ามันมีตัวไหนใส่ได้บ้างนะ ก็จะมี อ๋อ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ทีมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ เดี๋ยวมาดู damage ตรงนี้ดีกว่าว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่นะ จาก สี่ร้อย อุ้ย ขึ้นมาเยอะนะทุกคน จาก สี่ร้อย ขึ้นมา ห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ถือว่าเยอะมากๆนะ เดี๋ยว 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 rebuff ตรงไหนว่า ขอเก็บกล่องนี้แป๊บ ไม่ค่อยได้มาเก็บกล่องนี้เลยนะ rebuff อีกตรงนี้นะ ปึ๊บ อยากได้ buff ลุงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เคย ผมไม่เคยได้ buff ลุงเลยนะสักตัว มา แล้วก็โอ้ยมี reroll อยู่หกอัน ช่างมันเถอะ ปึ๊บ โอ้โห lucky ไม่ ไม่ ขอแบบ buff ลุงสักอันน่ะ มันไม่ออกเลยเหรอวะ อันนี้คืออะไร เปิด auto เหรอ ช่างมันเถอะ เรากดมือได้นะ มีอยู่นิดเดียวเอง เนี่ย buff นี้ออกง่ายมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลองตีบอสตัวสุดท้ายของโลกของเกมนี้นะ ไม่ใช่ของโลกนี้นะ ของเกมนี้ อุ้ย เมื่อกี้อะไร กดเลยไปแล้ว ผมกดเพลินไปนิดนึงนะทุกคน อ๋อ อันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปย้อนคลิปดูแล้วกันนะ ถ้าได้เป็นสมองเมื่อกี้เนี่ย คือ buff กากนะ <laughs> กากหรือเปล่าวะ หรืออาจจะไม่กาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ more damage and สิบห้าเปอร์เซ็นต์ attack speed เอ้ย อันนี้มันคนละอัน อันไหนวะ นี่นะ สมอง สมองมันไม่รู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ more เอ็กซ์ พี นะ and ลบหนึ่งอะไรวะ ช่างมันเถอะ ก็ถ้าเกิดได้ buff นี้เนี่ย ถือว่าเป็น buff กากเลยนะทุกคน เออ เออ เราต้องค่อยๆรีไปทีละอันนะ เดี๋ยวพลาดอีก เฮ้ย God Speed เหรอ ขยะนะทุกคน God Speed อีกแล้ว God Speed อ่ะ เอาเข้าไป เฮ้ย สีเหลือง สีลุ้งอ่ะ ไม่มาเลย ฮัลโหล หมดแล้ว reroll token ไปนะ ปึ๊บ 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 อ่าฮ่าฮ่าฮ่า skill สอง buff กากกว่าเดิมอีกนะทุกคน ก็คือแบบว่าเป็นเกี่ยวกับ อี เอ็กซ์ พี นี่แหละเนี่ย เอ็กซ์ พี เห็นไหมนะช่างมันเถอะ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองตีบอสตัวสุดท้าย หรือว่าจะลองลงอินเซนดีวะ คือ damage เมื่อก่อนนี้เนี่ยผมตีได้แค่ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมตีได้แค่ สามร้อยแปดสิบ บี นะทุกคน เดี๋ยวลองไปดูโลกแรกดีว่ามันตีได้เยอะมากขึ้นหรือเปล่านะ ตีไป นี่นะดูตรงนี้นะ เจ็ดสิบ เก้าสิบ สามร้อย มันทำไมดูได้น้อยกว่าเดิมวะ นี่นะทุกคนมันสองร้อยเองเหรอ เมื่อกี้เหมือนขึ้นเป็นสามร้อยสิบเจ็ดนะ เห็นอยู่แวบๆ ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่นะ มันลดทุกคน มันลด ไม่ เดี๋ยวผมต้องไปปั้นตัวอื่นก่อนนะ อันนี้มี Shiny เดี๋ยวกรตัวนี้เนี่ยต้องเอาออกนะทุกคน แล้วก็เราจะไปปั้นเป็นตัว Shiny ของตัวอาจารย์นะ อาจารย์ อาจารย์โลนซ่านะ ไซตามะทุกคน อยู่ไหนวะ เห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้นะ นี่นะ สองดาว ก็คือ damage มันเยอะอยู่นะ สองดาวเนี่ย เหมือนเนี่ย เหมือนกรเห็นไหม สองดาว สองจุดสอง บี นะ มีกรธรรมดาอีก อยู่ไหนวะ หาแป๊บ เอาว่าช่างมันเถอะผมหากรตัวธรรมดาไม่เจอนะ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเคยทำไว้อยู่ เดี๋ยวเราไปตีบอสตัวสุดท้ายดีเป็นไงบ้างนะ คือต้องเข้าใจนะว่าเราเนี่ยเสีย เสียตัวรับไปสามตัวเลยนะ เออ เพื่อที่จะเอาตัว Shiny ตัวรับเนี่ยหนึ่งตัวนะ ผมว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ นอกจากเราจะมีตัวรับที่มันเยอะกว่านี้นะ แล้วก็มากกว่านี้นะ ยี่สิบห้า trillion นะทุกคน ลองตีดิ ปึ๊บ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  ร้อยเก้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ เอ้ย มันก็เท่าเท่าเดิมอยู่นะ นะ แต่ว่าผมบอก ผมขอบอกกันเลยว่าตรงนี้เนี่ย เยอะขึ้นจริงนะทุกคน ตรงนี้เยอะขึ้นจริง ถือว่ามัน ผมว่ามันก็น่าจะคุ้มอยู่นะ เดี๋ยวดูตอนตีนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะ ว่ามันจะลดเยอะหรือเปล่า คือตรงนี้เนี่ยผมตีนานมากนะ ก็คือน่าจะใช้เวลาแบบหลายนาทีเลยแหละ เมื่อก่อนนี้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ลดเร็วอยู่นะทุกคน แปด เจ็ด หก ห้า มันก็ไม่ได้ลดเร็วอะไรขนาดนั้นนะ เอาง่ายๆเลยก็คือมันก็ทำได้ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคน ตัว Shiny เนี่ยมันตีแรงนะ แต่ว่าตัวรับเราเนี่ยมันมีน้อยเกินไปนะ ตัวรับพวกนี้เนี่ยมันตีแบบระดับสองบิสอง billion อะ สองจุดสองห้า billion อะไรเงี้ย อันนี้ก็ สองจุดสอง สองจุดสี่หนึ่ง billion อะ อันนี้มันถ้าผมจำไม่ผิดนะ โกโจเนี่ยมันตี สองจุดห้า billion หรือเปล่า ประมาณเนี้ยทุกคน สองจุดหก billion สิ เออ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันอัพไปถึงได้ขั้นไหนนะ แต่ว่ามันผมเคยลองอันนี้แล้วมันได้แค่ ร้อยเจ็ดสิบ อะ ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน คลิปนี้มันไม่มีอะไรมากมายนะ ผมแค่มาทำตัว Shiny ตัวแรกที่เป็นตัวรับตัวแรกนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาตัวอื่นนะมามาแทนที่แล้วกันนะ เมื่อกี้จาน จานอยู่ไหนวะจาน อันนี้นะ จานอยู่นี่นะ จานสองดาวนี่นะ ก็เปิดอันนี้ไปเลยนะยาวๆ เปิดสุ่มไปนะ คือผมมี อี เอ็กซ์ พี คูณสองไง มันก็เลยแบบว่าอัพได้เร็วมากๆนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันทุกคน พามาดูตัวละครลับที่เป็น Shiny ตัวแรกของผมนะ แล้วก็พามาสุ่ม buff นิดหน่อยนะ ก็คือได้ buff กากนั่นแหละ buff เกลือนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะ ฝากติดตามด้วยนะทุกคน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that